สวัสดีครับ ผม FourBe นักข่าวหน้าใหม่ ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับผม วันนี้จะมาเสนอข่าว คนละครึ่งเฟสสาม กระทรวงการคลัง เตรียมเงิน เข้าแอปเป๋าตังจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย บาท ให้ผู้ได้รับสิทธิ์ สามสิบเอ็ด ล้านคนวันแรก เมื่อไหร่เช็คที่นี่ คนละครึ่งเฟสสาม เริ่มใกล้งวดที่กระทรวงการคลัง เปิดให้ประชาชนจำนวน สามสิบเอ็ด ล้านคน รับสิทธิ์เงินเยียวยามาตรการของคณะรัฐมนตรี แบ่งเป็นผู้ได้รับสิทธิ์รายเดือนรายใหม่จำนวน สิบหก ล้านคน ไม่เคยเข้าร่วมโครงการ สามารถร่วมโครงการคนละครึ่งเฟสสาม โดยลงทะเบียนที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม ตั้งแต่เวลา ศูนย์หกจุดศูนย์ศูนย์ น ถึง ยี่สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ น ส่วนอีก สิบห้า คน กดรับสิทธิ์ แอปเป๋าตังคนละครึ่งเฟสสาม กระทรวงการคลังแบ่งเติมเงินคนละครึ่งเฟสสาม ผ่านแอปเป๋าตัง จำนวนสองรอบ รอบละสามเดือนดังนี้ โอนเงินงวดแรกเดือนกรกฎาคมถึงเดือนกันยายน สองพันสิบสี่ โอนเงินงวดที่สองตุลาคมถึงธันวาคม สองพันสิบสี่ ได้รับสิทธิ์รอบละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท รวมได้รับสิทธิ์ สามพัน บาท ระยะเวลาดำเนินการรับสิทธิ์ได้ตั้งแต่มิถุนายนถึงธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือจนกว่าสิทธิ์จะเต็ม โดยสามารถเริ่มใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่กรกฎาคมถึงธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ เงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจ หนึ่งแสนแปดหมื่นหกพัน ล้านบาท ส่งผลให้ จี ดี พี ขยายตัวร้อยละ ศูนย์จุดห้าห้า เงื่อนไขการลงทะเบียนสำหรับประชาชน มีบัตรประจำตัวประชาชน และเป็นบุคคลสัญชาติไทย อายุตั้งแต่ สิบแปด ปีบริบูรณ์ขึ้นไป ณ วันที่ลงทะเบียน ประชาชนสามารถลงทะเบียนได้หนึ่งโครงการเท่านั้น ไม่เป็นผู้ได้รับสิทธิ์โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ผู้ได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สามารถตรวจสอบมาตรการสนับสนุนเพิ่มเติมจากภาครัฐ ได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ซี จี ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ไม่เป็นผู้ได้รับสิทธิ์โครงการเพิ่มกำลังซื้อ ให้แก่ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ วงเล็บผ่านบัตรประชาชน ตรวจสอบผู้ได้รับสิทธิ์ผ่านบัตรประชาชนได้จาก ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม ไม่เป็นผู้ใช้สิทธิ์โครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ การลงทะเบียนรับสิทธิ์ สามารถลงทะเบียนรับสิทธิ์ได้สองช่องทาง หนึ่ง ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม สอง ลงทะเบียนผ่านแอปเป๋าตังพร้อมผูก G-Wallet วงเล็บกดแถบโครงการคนละครึ่ง สำหรับผู้ที่ได้เคยรับสิทธิ์โครงการ มาตรการรัฐที่ใช้แอปเป๋าตัง หมายเหตุ สามารถเปลี่ยนแปลงการลงทะเบียนได้หนึ่งครั้ง เพื่อเปลี่ยนไปใช้โครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ ผ่านแอปเป๋าตัง ภายในวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันสิบสี่ เวลา ยี่สิบสองจุดศูนย์ น หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ อย่าลืมช่วยฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งติ๊งๆด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ